โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเกม NT นะครับวันนี้ก็มีเรื่องเครียดนิดหน่อยก็คือว่ารถผมแม่งไม่แรงอ่ะเอาตรงแม่งอืดเหมือนมันหลวมแล้วอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูรถผมก่อนสภาพก็เกอะกังคือเอาตรงผมไม่ค่อยอยากขี่รถตัวเองเท่าไหร่นะมันไม่แรงไม่ตึงมือวันนี้ผมก็จะมาขอยืมรถพี่เจมไปขี่สักหน่อยคือมันติด125มันไม่ค่อยใช้รถไฟฟ้านะคันนี้ไอ้คันเทานี่ มันใช้125อยู่มันไม่ค่อยใช้คันนี้นะผมก็เลยจะวันนี้ว่าจะมายืมมันขี่สักหน่อยอยากขี่รถไฟฟ้ามันเพราะมันแรงไงยกหน้ามันผมเครียดแต่ว่ารถผมไม่แรงอ่ะแต่125ไม่อยู่นะวันนี้ ก็อยากจะยืมรถมันขี่หน่อยแต่ไม่รู้ว่ามันจะให้ขี่หรือเปล่านะ
เครียดทำไมไม่แรง
เครียดจริงพี่ตี
ก็เผาทิ้งไป
โหไม่ไหวรถไม่แรงอ่ะ
แต่ก็ไปทำดิ
มันโห
นู่นน่ะอยู่กับช่างอะกลัวอะไรอะ
งบไม่มีเลย งบไม่มีเลยตอนนี้
เปลี่ยนเลยหัว CB
โหไม่น่าไหวเนี่ยคือทุกคนคือมันอืดนะ
ดูเครื่องบิน
แล้วตอนนี้เหมือนมันจะหลวมๆแล้วอ่ะ
มีลูกเครื่องบิน
สภาพก็เกอะเลยไม่ได้ลงได้ล้างอะไรเลยเดี๋ยวลองไปขอมันดูแล้วกันว่ามันจะให้ ผมยืมขี่หรือเปล่านะมันจะมี3คำพูดของมันนะคือแบบว่ารถมึงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดของมันเดี๋ยวลองไปยืมมันขี่ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปยืมมันกันมันอยู่เปล่าวะ เฮ้ยรองเท้าอยู่รองเท้าอยู่น่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่ เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
ไหลเต้น TikTok อยู่
ผมมีเรื่องจะบอก
ทำไม
ผม ขอยืมรถไปขี่หน่อยได้ไหม
รถอะไร
รถไฟฟ้า
บ้าเปล่าจะมันยืมรถกันง่ายอย่างนี้ได้ไง
ไม่ก็รถผมมันไม่ค่อยแรงก็อยากยืมไปขี่
ไม่แรงก็ทำครับอย่ามาใช้ข้ออ้างว่ารถไม่แรงทำ
ยังไม่มีงบเลยพี่
ไม่เกี่ยวครับแล้วจะเอารถคนอื่นไปขับไม่ได้ครับเพราะว่ามึงมีประเด็นอยู่แล้วว่ามึงทำรถเขาชน
ขอยืมก่อน ไม่นะมันคืออุบัติเหตุ
ไม่เอาไม่เกี่ยว
ขอยืมหน่อย
มึงขี่คันไหนมันก็ไม่เกี่ยว
ผมขี่ผมระมัดระวังขอยืมหน่อย
มึงต้องใช้คำที่ดีกว่านี้ถ้าสมมุติว่าจะยืมรถคนอื่นเขาไปใช้เพราะว่ามึงเคยยืมกูไปแล้วรอบนึงใช่ไหม
ใช่
รอบนั้นก็คือมึงยืม Super Cub ไปโรงเรียนแล้วกลับมาเป็นไง
ไม่อันนั้นก็
น่ะดูมึงดูสภาพกลับมาเป็นยังไง
โอเครู้ละ
เออ
ก็รอบนี้ขอยืมหน่อยขอยืมไปขี่สัก เดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาถ้าอย่างนี้มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนมึงกับกู
พี่ว่าไงล่ะ
แข่งรถให้ชนะกู
โหแข่งคันไหน
รถไฟฟ้าก็ได้แล้วมึงจะรถไฟฟ้านี่มึงก็เอารถมึงขับแข่งกับรถไฟฟ้าถ้าชนะก็เอาไป
โอ้พี่ผมไม่สู้หรอกถ้าเงี้ย
ก็ แล้วแต่มึงงั้นมึงก็ลอง
มันไม่ได
เอากู้ต่อให้เอาไหม
เอาว่ามา
กูต่อให้มึงออกไปก่อนเลย5 วิเดี๋ยวกูออกตาม
ได้มาเด็เอา
เอาป่ะ มา
มาถ้าแข่งชนะผมเอารถไปเลยนะ
ได้แน่นอน
ได้มา
ไป มึงเจอกูไปตั้งกล้องเลยเรียบร้อยเลย
ได้มา
นี่ฮะกูติดกล้องให้มึงเลยนะเอากล้องติดคันมึงเลยเอ้ยมึงใส่หมวกด้วยมึงใส่หมวกด้วย
ได้ ได้ มาพร้อมละทุกคน
ว่า มันอันตรายไม่ได้เอาหมวกแดกเลย
หมวกอะไรเนี่ย
แดกเลยบวกแดกเลยครับผมเป็นไงมุมกล้องแบบเท่ๆใหม่ๆ
ได้ มาผมพร้อมละเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้รถมันหรือเปล่า
แล้ว ขับออกไปรอเลย ขับออกไปรอ
เป็นศึกชิงรถนะบอกไว้ก่อนเลย โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลัง ขอแข่งรถกับมันนะ มาดูกันว่าใครจะชนะแต่ผมว่าผมชนะว่ะทุกคนมันให้ผมออกก่อน5 วินะสนามต้นกระรอกที่เดิมของเรานะ ผมจะไปแข่งมาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า มันต่อให้ผมออกก่อน5 วิมันรู้จักผมน้อยไปซะแล้วทุกคนเดี๋ยวแม่งเจอผมแน่ มาดูกัน โอเคตอนนี้เราถึงสนามต้นกระรอกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมกับมันใครจะชนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับผมหลังจากที่มันรอผมเมื่อกี้ผมเพิ่งมาไงเพราะว่าต้องเตรียมรถเตรียมอะไรมาด้วยเอางี้เดี๋ยวกูจะติดกล้องรถมึงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ทีนี้กูจะจอดอยู่ข้างหน้ามึง
มาได้ อ่ะ
แล้วให้มึงชูดออกจากข้างหลัง
ได้
พอมึงตัวมึงผ่านรถกูปุ๊บกูจะออกตาม
มา
โอเคนะ
ได้โอเค
เอาอย่างงี้นะครับทุกคนก็คือว่าแบบว่าสมมติว่าไอ้เน่าเนี่ยมันจอดอยู่ข้างหลังผมแล้วในกล้องก็จะเห็นรถผมอยู่ข้างหน้าและทีเนี้ยผมจะบอกสัญญาณให้ไอ้เน่าออกตัวก่อนพอรถไอ้เน่าผ่านผมปุ๊บผมจะออกตามเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันหน้ากล้องหน้าเส้นว่าใครเป็นคนผ่านนำเอางี้ดีกว่านะโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปอยู่ในอีกมุมหนึ่งนะครับผมคุยไปแล้วมาเริ่ม
ผมรับรองผมชนะแน่นอน มา
โอเคนะ
พร้อมยัง
มาพร้อมแล้วโอ้สบายอยู่แล้ว
ได้
เอาเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
ได้
ของแดงตรงไหน
ตรงนี้เลยตรงหมาเนี่ย
เนี่ยสองเส้นเนี่ยสองเส้นเนี่ย
มาดิ โอ้โดนว่ะ โดนว่ะ
ออกแดกอะออกแดกอะ
โอ้ทุกคนไม่ไหวว่ะ
ไปแล้วไป
ขอแก้อีกรอบนึงได้ปะ เดี๋ยวรอบนี้ผมเอาจริงละมา
เอาหมวกไว้ใส่ดีกว่า
ได้
หมวกมา
หมวกมันไม่ลู่ลมไงเมื่อกี้ผมแพ้ผมไม่ได้ใส่หมวกไงมันลู่ลม
มา
มา เอาแม่งจริงละ โอ้ โดนว่ะทุกคน แม่งไปไม่เห็นฝุ่นเลย
โดนตายดีเนี่ยโดน
โอ้โหแล้วผมจะแก้ยังไงอ่ะ ทุกคน
ทำให้ดีดิทำให้ดีเอาให้ดี
ไม่ไหวว่ะ ขออีกรอบนึงถ้าแพ้แล้วยอมเลย
เอาให้ดี ได้อีกรอบนะ
ได้
เอารอบนี้เอาแบบว่า เดี๋ยวกูนับ1 ถึง 10แล้วกูค่อยออกตอนมึงผ่านกูจะนับ1 ถึง 10อีกแล้วมึงค่อยออกแต่กูค่อยออกตามมึง
อ่ะ มา ได้มาเลย รอบนี้แหละ โอ้โดนอีกแล้วทุกคนโดนอีกแล้ว โอ้ดูมันเยาะเย้ยผมไม่ไหวว่ะต้องยอมมันจริงว่ะรถมันแรงอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน
ขอเจ้ากับ125กระโดด
โอ้ไม่ไหว โอ้ย
มาอีกรอบนึงนะให้ออกก่อนเลยเอา
โอ้มันต่อให้ผมอ่ะ ไม่ไหวว่ะคนดู ไม่เอาผมเละเลยเนี่ย
ก็ยากหน่อยนะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ยากหน่อยยากหน่อยน้องเพราะว่าพี่อ่ะมันตึงสุดในหมู่บ้านดีกว่าเพราะว่าของพี่ก็ตึงอยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวน้องไปหาอะไรมาก็ได้นะที่แบบว่าอยากได้จริงๆว่ะเดี๋ยวไปหาไปทำรถเพิ่มหรือว่ายังไงก็ได้นะ
ทุกคน อ่ะว่าไง อ่ะได้
โอเคนะ
ครั้งนี้ผมยอมแล้วกัน
โอเคไว้เจอกัน
ถือผมยอมไม่ไหว
นะ ไปคนวันนี้ก็นอนหลับฝันดีไม่มีใครมาขอยืมรถไปขับไหนนะครับผมก็นอนหลับฝันดีนะครับ
เดี๋ยวเจอผมแน่เดี๋ยวผมบอกเลยเดี๋ยวเจอผมแน่
โอเคครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย